สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ตำนานที่ลึกลับของสถานที่เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง และเรื่องราวชวนขนลุก นั่นก็คือตำนานถ้ำนาคา ณ อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดบึงกาฬค่ะ ถ้ำนาคาเป็นสถานที่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูลังกา การเดินทางเข้าไปถึงถ้ำนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้เวลาและความอุตสาหะ ผู้คนต้องผ่านเส้นทางที่ลาดชัน ลัดเลาะไปตามป่าเขา แต่เมื่อไปถึงจุดหมาย ก็ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น หินผาที่มีลักษณะคล้ายกับลำตัว และเกล็ดของงูยักษ์ ไม่น่าเชื่อเลยว่าธรรมชาติจะสามารถสร้างสิ่งนี้ได้ ตำนานถ้ำนาคาที่เล่าขานกันมา ได้กล่าวถึงพญานาคตนหนึ่ง นามว่าองค์สุนันทนาคราช ตามตำนานได้กล่าวว่าพญานาคตนนี้เคยเป็นเจ้านครบาดาลที่มีอำนาจและทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ด้วยความลุ่มหลงในสิ่งต่างๆ และความรักที่ผิดศีลธรรมกับหญิงสาวในโลกมนุษย์ ทำให้เขาทำผิดกฎของโลกบาดาล บทลงโทษจากฟ้าดินจึงได้เกิดขึ้น พญานาคสุนันทนาคราชได้ถูกสาปให้กลายเป็นหินจนชั่วนิรันดร์ ถ้ำนาคาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีพลังลึกลับที่สามารถดึงดูดผู้คนมาสักการะบูชาและขอพร บางก็บอกว่าหากได้เข้ามาสักการะที่ถ้ำนาคานี้ พญานาคสุนันทนาคราชจะดลบันดาลให้สิ่งที่ขอพรเป็นจริง บางครั้งก็มีผู้คนเล่าว่าได้ยินเสียงกึกก้องเหมือนมีการเคลื่อนไหวของงูยักษ์ลอยมาตามสายลม เสียงที่ชวนขนลุกนี้เชื่อว่าเป็นเสียงของพญานาคที่ยังคงวนเวียนอยู่ในถ้ำเพื่อชดใช้กรรมของตน นักเดินทางที่มาเยือนหลายท่านได้เล่าว่าเมื่อเข้าไปในถ้ำจะรู้สึกเหมือนถูกบางสิ่งจ้องมองและรู้สึกได้ถึงพลังงานที่อบอวลอยู่รอบๆตัว หลายคนถึงกับล้มป่วยทันทีหลังจากออกจากถ้ำหรือฝันเห็นงูใหญ่ตัวเขียวลายทองมาปรากฏอยู่ในความฝัน เหมือนกับว่าพญานาคได้ตามพวกเขาออกมาจากถ้ำ แม้เรื่องราวถ้ำนาคาจะเต็มไปด้วยความลึกลับปริศนา ซึ่งวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ มีเรื่องเล่าขานกันเรื่องหนึ่ง ถึงนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เดินเข้ามาสำรวจถ้ำนาคา พวกเขาไม่ได้มีศรัทธาหรือความเคารพต่อสถานที่แต่อย่างใด หนำซ้ำยังเอ่ยถ้อยคำเย้ยหยันว่าก็แค่ก้อนหินคล้ายงู จะน่ากลัวไปถึงไหนกัน พวกเขายังถ่ายรูปพร้อมทำท่าล้อเลียนพญานาค ทำให้ชาวบ้านและผู้เฒ่าผู้แก่ที่ดูแลสถานที่ต่างรู้สึกไม่สบายใจเมื่อเห็นการกระทำเหล่านี้ ทุกคนเตือนให้นักท่องเที่ยวตั้งสติ เคารพสถานที่และไม่พูดจาดูหมิ่น แต่พวกเขากลับไม่ฟังเสียงเตือน กลับหัวเราะและยังคงเดินเข้าถ้ำไปด้วยความสนุกสนาน โดยไม่รู้เลยว่าความโชคร้ายกำลังรอพวกเขาอยู่ หลังจากออกจากถ้ำนาคา นักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นก็เริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาดทีละคน คนแรกในกลุ่มล้มป่วยอย่างกระทันหัน มีไข้สูงจนต้องพาส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นไข้ธรรมดา แต่ไข้นั้นกลับไม่ลดลงแม้ผ่านไปหลายวัน บางคืนเขาฝันเห็นงูตัวใหญ่สีเขียวที่มีลายทองน่าขนลุก งูนั้นเลื้อยเข้ามาในฝันและขดรอบตัวเขาแน่นจนหายใจแทบไม่ออก เขาพยายามตะโกนแต่กลับไม่มีเสียง จนกระทั่งสะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองเหงื่อชุ่มไปทั้งตัว คนที่สองในกลุ่มกลับเจอเหตุการณ์แปลกประหลาด ขณะขับรถกลับบ้าน รถของเขาจู่ๆก็ดับลงกลางทาง ทั้งๆที่ไม่เคยมีปัญหามาก่อน เมื่อเขาลงไปตรวจสอบเครื่องยนต์ ก็พบว่าในซอกล้อรถมีรอยคล้ายเกล็ดงูขนาดใหญ่อยู่เต็มไปหมด เขารีบขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว แต่กลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งเฝ้าติดตามมา เขารู้สึกเหมือนเงาสะท้อนในกระจกหลังของเขา คือดวงตาคู่นั้นจ้องมองมาอย่างไม่ละสายตา ทำให้เขากลัวจนไม่กล้าเดินทางกลับมาที่ถ้ำนาคาอีกเลย คืนหนึ่ง สมาชิกในกลุ่มทุกคนเริ่มฝันเห็นภาพที่คล้ายกัน คือภาพของถ้ำนาคาที่เต็มไปด้วยหินเกล็ดงู ทุกครั้งที่หลับตาลง พวกเขาจะเห็นพญานาคสุนันทนคราชร่างใหญ่ เลื้อยวนไปมาในถ้ำ ดวงตาของพญานาคสีแดงเรืองรอง เต็มไปด้วยความโกรธ ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้อีกต่อไป บางคนล้มป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล บางคนรู้สึกว่าชีวิตของตนเองเริ่มมีแต่เรื่องร้ายๆ และความทุกข์ที่ประเดประดังเข้ามาแบบไม่มีเหตุผล ทุกครั้งที่พวกเขาหลับตาลง ภาพพญานาคนั้นจะกลับมาทำให้สะดุ้งตื่น สุดท้ายพวกเขาต้องหันไปหาผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยเตือนพวกเขาก่อนเข้าถ้ำในวันนั้น เมื่อได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมด ผู้เฒ่าได้แนะนำให้พวกเขากลับไปขอขมาต่อพญานาคสุนันทนคราช ผู้เฒ่ากล่าวว่าการขอขมาจากใจจริงเท่านั้น อาจจะทำให้พญานาคปลดปล่อยโทษทัณฑ์นี้ได้ เมื่อมาถึงถ้ำนาคาแล้ว พวกเขานำเครื่องบูชามากราบไหว้เพื่อขอขมาที่หน้าทางเข้าถ้ำ จุดธูปเทียนและกล่าวคำขอขมาด้วยเสียงสั่นเครือว่า ข้าแต่พญานาคสุนันทนคราช ลูกหลานได้กระทำการลบหลู่ท่านไปโดยไม่รู้คิด ขอโปรดอโหสิกรรมให้ด้วยเถิด คำพูดเหล่านี้ถูกกล่าวซ้ำๆ หลังจากวันนั้นทุกคนในกลุ่มเล่าว่าฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนได้หายไป สุขภาพของพวกเขากลับมาดีขึ้น และชีวิตกลับเข้าสู่ปกติ การขอขมาที่ถ้ำนาคาในวันนั้น กลายเป็นบทเรียนที่สอนให้พวกเขารู้จักเคารพในความลี้ลับของธรรมชาติ และพลังศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาเล่าว่าแม้จะเคยเผชิญเหตุการณ์ที่น่ากลัว แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือน ตำนานถ้ำนาคาและพญานาคสุนันทนคราช กลายเป็นตำนานที่เตือนใจผู้คนว่าอย่าประมาทต่อสิ่งที่เราไม่อาจมองเห็น จงให้ความเคารพในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะมนุษย์เราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในธรรมชาติ บางทีสถานที่เหล่านี้อาจจะเป็นที่พักของวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเฝ้าระวังและพิทักษ์อยู่ ดังนั้นการเดินทางไปถ้ำนาคาไม่เพียงเป็นการท่องเที่ยว แต่ยังเป็นการแสดงความเคารพต่อธรรมชาติ และพญานาคสุนันทนคราช ทุกวันนี้ถ้ำนาคา กลายเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมากราบไหว้บูชาเพื่อขอโชคขอลาภเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต โดยสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จึงทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างพากันมาชื่นชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และขอพรที่ถ้ำนาคาแห่งนี้ ตามความเชื่อโบราณที่ว่าที่แห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคที่อยู่ร่วมกันกับมนุษย์ คอยปกป้องรักษาไม่ให้เกิดอันตราย เรื่องราวของถ้ำนาคาก็จบลงไปแล้ว ท่านผู้ฟังท่านใดเคยมีประสบการณ์ลี้ลับ หรือตำนานอาถรรพ์ที่น่าตื่นเต้น อยากมาเล่าหรือแชร์ให้กับผู้ฟังคนอื่นๆฟัง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงของเราเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ